สวัสดีครับผมโจ้เปรมศักดิ์แล้วก็ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับวันก่อนเราอยู่กับคันนี้มาแล้วครับ CLA 250 Plus Electric นะครับคราวที่แล้วอยู่ในสตูดิโอคราวนี้เราออกมาข้างนอกแล้วมาอยู่ที่เขาใหญ่แล้วก็คราวก่อน เราไม่มีรีโมท เราเลยเล่นอะไรเยอะแยะไม่ได้นะครับครั้งนี้นี่ครับ มีไฟมีนู่นมีนี่นะ แล้วก็ กดเปิดปิดปุ๊บเนี่ยแล้วก็เดินใกล้ๆรถปุ๊บที่จับมันก็จะ ดันออกมาเองนี่ นะแล้วก็มีเสียงด้วยนะซาวคันนี้เดี๋ยวคราวก่อนรีวิวรอบรถแล้วคราวนี้ไม่มีรีวิวแล้วเดี๋ยวเราไปขับกันเลยดีกว่าว่าภายในมีอะไรที่น่าประทับใจกันบ้างครับเดี๋ยวตามกันมาเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่กับกูรูโจ้นะครับถ้าจะเป็นกูรูโจ้ได้ต้องมีกูรูโจ๊กครับ
สวัสดีครับ
ก็คราวนี้เรามาอยู่ในรถไฟฟ้า Electric Vehicle กับตัว
Mercedes All New Mercedes-Benz 250 เอ้ย
ผิดแล้ว
ต้องเป็น All New
All New Mercedes Benz
Mercedes-Benz CLA
CLA 250 Plus
50 Plus Electric เพราะว่าคันนี้เป็นรถไฟฟ้า
พอมี All New แล้วมันไม่ต้องมี Electric นะ
มีดิ แม้เขาจะรู้ได้ไงว่าเป็น
มี
Electric
แต่เราขับมาปุ๊บเนี่ย ถ้าไม่บอกว่าถ้า
ไม่
blind test เนี่ย ผมว่าโดนตกกันครึ่งวงการ
นะ
เป็นไปได้นะ พอทั้ง
เอ้ยอย่างว่าแหละ ไม่ใช่หรอก เสียง
เสียงมันมีเสียงสังเคราะห์เดี๋ยวลองดูนิดนึงแป๊บนึงนะโล่งไหมเอ่ย
ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่า
เนี่ย เสียงมันเข้ามาแบบ มันแล้วขับ
นะ
แบบประทับใจนะที่เมื่อกี้ลองไปมารอบหนึ่งแล้วอันนี้เอามาตอนถ่ายคลิปเก็บอาการเก็บอะไรแล้วมาคุยกัน
อืม
คันนี้ ถ้าอย่างที่ผมบอกไปกับคุณโจ๊กว่าถ้าไม่บอกทำ blind test เนี่ย
อืม
มีโดนตกกันครึ่งวงการ
ใช่
ด้วยเสียง feeling ต่างๆ
อืม
feeling พอมาขับปุ๊บมันไม่ได้เหมือนเป็นรถไฟฟ้าแบบที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ อันนี้ยอมรับเลย
นะน้ำหนักพวงมาลัยการกดคันเร่งการ regen
อืม
ความหน่วงของตัวรถ
อืม
ในการที่จะ ยกเท้าออกจากคันเร่งปุ๊บแล้ว
อืม
มันจะดึงเนี่ย
ใช่
อันนี้ไม่มี
ไม่มี
นะ
ยอด นะเพราะว่าวิศวกรเขาค่อนข้างให้ความละเอียดให้ความจูนกับไม่ว่าจะเป็นคันเร่งช่วงล่าง
แล้วก็
แล้วก็รวมถึงเสียงที่เข้ามาโสตประสาทรับรู้ต่างๆเนี่ย เฮ้ยมันเป็นรถเหมือน รถสันดาปคันหนึ่งที่มีพละกำลังแรงมากอ่ะ อืม
ก็อันเนี้ย story เข้ามาเนี่ยเขาปูมาตั้งแต่กลางปีที่แล้ว
อืม อืมอืม
จริงๆกระแสมันมาตั้งนานแล้วแล้วก็ในบ้านเราเนี่ยก็คือเอา Chief Designer เนี่ย
อ่า
ของตัว CLA คันนี้เนี่ย
ครับ
มาพูดให้เราฟังการดีไซน์การออกแบบรวมไปถึงเขามีนิทรรศการตอน ช่วงประมาณก่อนตุลาเล็กน้อยเนี่ยที่ One Bangkok
อ๋อใช่ใช่ใช่
จัดอยู่ข้างล่างพร้อมกับงานขายรถเขาอะ
อืมอืม
นะอันเนี้ยเขาก็มาบอกเล่าอะไรต่างๆมาก็ไปดูกันมาแล้วนะก็ปูกันมาเรื่อยๆพอมาเจอรถจริงกันเมื่อประมาณ2 เดือนก่อนก่อนเข้างาน
อืม
Motor Expo
ใช่
เราเห็นรถจริงกันในสตูดิโอแล้วตอนนี้สเปคเนี่ย
อืม
ก็เป็นที่ยืนยันว่า ไอ้คันที่เราถ่ายรอบคันคราวที่แล้วเนี่ย
อืม
ก็คือสเปคนั่นแหละที่จะขายจริง
อืม
ราคาอย่างไม่เป็นทางการณวันนี้ที่เราถ่ายกัน
คาดการณ์ว่า
คาดการว่า
อืม
ไม่เกิน2.5 ล้านอยู่ประมาณ2.3
อืม
ล้านนิดๆ
โอ้2.3 ล้านกว่านี่ราคาดีนะผมว่าราคาดีนะ
ราคาดีราคาดีราคาดีผมยังอยากได้เลยครับไปขับมาเนี่ยนะการดีไซน์ต่างๆอย่างที่ดูไปคราวนี้เนี่ย
อืม
ผมชอบมากจอหน้าจอคุณเนี่ยถ้ากับตอนเนี้ย จอในห้องโดยสารเนี่ยในตัวแผงคอนโซลเนี่ยนะ
อืม
แผงแดชบอร์ดเนี่ย
ครับ
มันเท่ากับ3จอ
อืม
มีจอคนขับ จอกลาง ควบคุมต่างๆ entertainment ต่างๆแล้วก็มีจอ
อืม
entertainment สำหรับผู้โดยสาร
ซึ่ง สามารถใช้งานได้ด้วยแต่
ใช่ระหว่างขับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็จะจับ มันจะ
เขามีเซ็นเซอร์อยู่เนี่ยมีกล้องอยู่เนี่ย
มีเซ็นเซอร์อยู่ ว่าถ้าเกิดคนขับมองมาเนี่ยมันจะไม่เห็น
ไม่เห็นตรงนี้ว่าเขาดูอะไรอยู่
ใช่เพื่อแบบระบบ safety เขาหมดเลยนะอันนี้ผมก็นั่งเล่นหน้าจอไปเรื่อยอะไรยังใช้งานได้
แต่ว่าตอนที่คุณปิดจอเนี่ยผมชอบมากเลยนะ
อืม
มันเป็นดาวระยิบระยับเลย
ใช่สวยเลยอันนี้อืม
สวย นะเข้าเหมือนเข้ากับเมื่อก่อนเขาเรียกว่า safe mode ไม่ใช่ safe mode อะไรนะ
อ่า
screen saver
อ๋อ screen saver อ่า
ไม่ค่อยเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จักนะ
อ๋อ
screen saver
ที่เป็นเด็ก ที่เป็นเด็กเต้นน่ะเหรอ
เขากันจอ burn กันสมัยก่อน <laughs> นะ
อืมเออใช่ใช่ใช่ อืม
feeling ในการขับพวงมาลัยช่วงล่างนี่
อืม
มัน ใกล้เคียงกับรถสันดาปเลย
อืม
อย่างที่เราบอกไปแล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยเซ็ตพอมันเริ่มปรับมาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ย
อืม
ในการปรับจูนเนี่ยมันปรับได้ละเอียดมากขึ้นแล้วตอนนี้
อืม
น้ำหนักอะไรต่างๆค่อนข้างจะดีแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกมีให้ครบ
อืม อืม
แล้วก็อันนึงนี่แล้วก็หลายแล้วก็เหลือเกิน นี่ หลังคา glass roof
Panoramic glass roof ไม่ใช่ sunroof ไม่ใช่ moonroof นะ
เป็น glass roof
glass roof เลยแต่
ปิดม่านไม่ได้
ไม่มีแต่ไม่ร้อนไงเนี่ยจับอยู่เนี่ยไม่ร้อนเลยจริงๆนะไม่ใช่ว่าตอนนี้มัน
ไม่ร้อน ไม่ร้อน
เย็นบ่ายเย็นแล้วนะแต่ว่าตอนเที่ยงกลับมาไม่ร้อน
จอดไว้ตากแดดคือมากินข้าวเที่ยงที่เขาใหญ่
มันอะแค่รู้สึกแต่มันไม่แผ่ลงมาถึงคนขับถึงหัวใช่
ถึงหัว ไม่ถึงหัวเลย พูดง่ายๆตรงนี้
อืม
แล้วก็อื่นๆอันเนี้ยตอนเนี้ยถือว่าเป็นรถไฟฟ้า ที่ใน segment นี้เลยนะ
อืม
ชาร์จ1ครั้งวิ่งได้ไกลที่สุด792กิโลเมตร
จะปัดขึ้น800ก็ได้นะถ้าเกิดคุณขับอยู่สัก890อืม
ตามโหมดเขาเลยนะแล้วก็
อืม
น่าจะจริงด้วย คือวิ่งกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ย วิ่งเนียนๆผมว่าถึงผมอยากเอาไปลองเหลือเกิน challenge หลายๆอย่างเนี่ยบางอันเนี่ยทำได้ทำไม่ได้
อืม
นะอันเนี้ยเขาเคลมไว้ว่าทำได้กรุงเทพเชียงใหม่ต่อการชาร์จ1ครั้งนะอันเนี้ยคือใน range ที่ เท่ากับรถน้ำมันแล้วถ้าพูดง่ายๆ
อืม
ดีกว่ารถน้ำมันบางรุ่นด้วยบางรุ่นก็ถ้าคันเล็กๆก็วิ่งได้ประมาณ400โล
อ่าใช่
นะอันนี้ก็คือเทียบเท่ากับในกลุ่มเนี่ยถ้าอัตราบริโภคขนาดนี้ถังขนาดนี้นะ
อืม
ไปอยู่ใน D segment เลยนะ
อ่าใช่
60 ลิตรอ่ะ60 ลิตรก็600โลอ่ะตีกลมๆนะประมาณนี้
อืมประมาณนั้น ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคการเก็บเสียงอะไรต่างๆเงียบ
อืม เงียบ
เงียบ
ถึงเงียบรถไฟฟ้ามันเงียบแล้วแต่ว่าด้วยสายยางเขาไม่ได้หนามากเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องได้ยินเสียงรอยต่อถนนหรือว่าอันนี้เรามาเส้นเขาใหญ่ซึ่ง เป็นออกมาแบบออกมาข้างนอกแล้วเส้นในและทางมันไม่ได้ดีเลยนะทางมันขรุขระแต่ว่าช่วงล่างเขาค่อนข้าง
เส้นในเส้นใน
เก็บไว้ได้ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะผม นั่งกระชับอ่ะ เบาะเขานั่งกระชับดีมันเป็นอะไรนะ zero อะไรนะ
Zero Gravity
บอกเป็น zero gravity
ไร้แรงโน้มถ่วง
อืม
อันนี้ก็นั่งสบาย ต่างๆมาแล้วก็ลดอาการเมารถได้ด้วย
อืม อืม
รถไฟฟ้าหลายคนสงสัยว่าทำไมมันเมา
นั่นน่ะสิ
เรื่องเบาะด้วยแล้วก็ความ เงียบของตัวรถ
ตัวรถช่วงล่างอีก
มันทำให้เราเมารถได้ง่ายถามว่าผมกับคุณโจ๊กเมาไหมรถไฟฟ้าเมาครับ
อ๋อครับ
เมาครับ
แต่คันนี้นี่นั่งสบายมากครับเพลินๆอืม
นะ โค้งเขาใหญ่มีเยอะก็ยังโอเคอยู่
อืม
นะแอร์อะไรต่างๆปุ่มเปิมน้อยลงไปเยอะ
อืมฮึ
ก็มา touch screen แล้ว
ใช่ส่วนใหญ่เป็น touch screen ทั้งหมดแล้วหน้าจอยักษ์เห็นหน้าจอนี่ถ้าคุณได้เห็นตัวจริงนี่คุณจะร้องว้าวเลยอ่ะเปิดเข้ามาสิ่งแรกเลยคุณจะ มันอลังการมากหน้าจอ สุดยอด
หน้าจอซาว ในเวลาเข้ารถเปิดปิดรถต่างๆก็มีโอเคแล้วก็ตัวนี้ไม่มีปุ่ม
อืม อืม
start ไม่มีปุ่ม stop พูดง่ายๆ
อืม
นะครับใช้วิธีการเหยียบเบรก
เหยียบเบรกก็ติด
เข้าเกียร์ เหยียบเบรกก็คือ on ขึ้นมา
เขา ใช่แต่ว่ายังเครื่องยังไม่ติดนะไม่ใช่เครื่องแบตเตอรี่รถไม่ทำงานต้องเข้าเกียร์
รถยังไม่ ready อ่ะอาจจะพูดง่ายๆโหมดยังไม่เข้าโหมดพร้อม
อ่าใช่
ให้เข้าเกียร์รอไว้แป๊บหนึ่ง
ไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยเข้ามาแล้วแบบ มีกุญแจนะแต่ว่ามันไม่ต้องมีปุ่มสตาร์ท
ถูกก็เหมือนรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆหลายๆรุ่นแล้ว
แล้วเวลาตอน ดับ ปิดรถก็คือเปิดประตู นะเปิดประตูแล้วก็ รถก็ดับแล้ว
ใช่ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อืม แต่จริงๆเขาไม่เป็น digital key แล้วนะ
มันสามารถเปิดผ่านแอปได้
อืม ก็
ผมไม่แน่ใจว่า Android ได้หรือเปล่า
อืมฮึ
นะแต่ว่าเป็น Digital Key Apple เนี่ยได้แน่นอน
ได้แน่นอนก็คือไป save ไว้คุณเดินเข้ามามันก็เปิดแล้วแหละ
เขามีแอปอยู่ อันเนี้ย มันอย่างที่คุณโจ๊กบอก
อืม
เดินเข้ามาใกล้ๆไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้าเกิดมันไม่หือไม่อือใช้คำนี้นะสะกิดมันหน่อย
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวมันก็จะยื่นออกมาตัวที่ดึง
อืม
แล้วก็เปิดประตูได้
ใช่
แล้วก็เวลาเปิดปิดประตูนะครับกระจกจะลดลงมาเพื่อลด pressure ภายในห้องผู้โดยสาร
อืม
จะทำให้การปิดประตูเนี่ย
อืม
ทำได้ง่ายขึ้น
นะเพราะว่าขอบกระจกมันไม่มีขอบอะ
นะอันนี้ เป็น frameless
เป็น frameless
นะครับ แล้วก็อีกอันนึง
อืม
นะ ที่เปิดกระจกนะครับ มีแค่คู่หน้านะในฝั่งคนขับ
เดี๋ยวเราคนว่าเฮ้ยมีแค่สองอันหนึ่งเหรอไม่ใช่จริงๆมันมีทุกที่นั่งนะแต่ว่าฝั่งคนขับอะมันมีแค่แสงสองบานคู่หน้าเท่านั้นแต่ทำไมไม่มีสองบานคู่หลังอ่ะ
เขาบอกว่า
อืม
คุณเป็นไหมเวลาเข้า drive thru เวลากด
จ่ายบัตร
จ่ายบัตรรับบัตรกดผิดเรื่อยๆ
อืมอืม
ไปกดคู่หลัง
เออประจำเลย
ผมก็ประจำครับ เขาก็เลยแก้ปัญหาตรงนี้ครับ
อืม
ตัดออกซะ นะเพราะว่าไม่มีความจำเป็น
อืม
และใครอยากจะเปิดก็ เปิดเอาเองข้างหลัง
อืม
แล้วถ้ามีเด็กล่ะทำยังไง
นั่นน่ะสิ
มีตัวล็อกเหมือนเดิมครับ
อ๋อ
มีตัวล็อกเหมือนเดิมครับ ล็อกไม่ให้เปิดกระจกก็อยู่ตรงนี้
คือระบบ safety เขามีให้มาครบครันอ่ะเขามีกล้องรอบคันมีการป้องกันการชนด้านหน้าด้านหลังป้องกันโอ้เยอะ
ใช่ ถ้ายุคสมัยนี้ก็เรียกว่า ADAS เต็มระบบ
ADAS เต็มระบบ
นะมาครบหมดทั้งก่อนการชนหลังการชนอะไรต่างๆ
อืม
มีให้หมดนะครับ ก็เตือนกันได้หมด
ว่า น้องๆกับเขาเรียกว่า Autonomous Level 2 plus ด้วยแล้วนะตอนเนี้ย
ก็เรียกได้ว่ามากันครบนะ
อืม
แล้วก็คันนี้ วันที่เรา on เนี่ย
อืม
น่าจะลงโชว์รูมแล้ว
อืมน่าจะลงโชว์รูม
น่าจะลงโชว์รูมแล้วตอนนี้ยังไม่มีอยู่ รถในโชว์รูมถ้าเกิดใครเห็นก่อนเนี่ยบนท้องถนนเนี่ยแวบๆอย่างเงี้ยเราจะไปดูโชว์รูมเลยวันเนี้ย
เอ้ยยังสิ
ตอนเนี้ยยังแต่วันที่เรา
อืม
on เทปเนี่ยวันที่เทปออกอากาศได้เนี่ย
อืม
นะครับ ก็มีแล้ว
อืม
นะแล้วก็จะมีโปรตัวรุ่นอื่นๆอีก
อืม
นะครับอีก2รุ่นก็ไปดูเองว่าเป็นคันไหนนะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆแล้วกันกับตัว
อืม
Mercedes-Benz CLA 250 Plus Electric
อืม
นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับกับผมครับโจ้คาร์ออนไลน์นะครับ แล้วก็คุณโจ้ครับ
ครับขอบคุณครับ